สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางตำลาวมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ก่อนสิไปรับชมรับฟัง ยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะ คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้อง พี่น้องตำลาววันนี้ได้บ่ได้บ่ครบทุกอาจารย์กะขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้าพี่น้องจ้าเพราะว่าเพิ่นมายายไพกับฟ้าวนำพี่น้องเนาะค่ะพี่น้องเนาะ กับบ่เว้าหลายยายห่างไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกไปเลยเนาะค่ะ แนวทางนี้เป็นแนวทางของแอดวิษณุเนาะจ้าแอดวิษณุบอกว่างวดนี้เด่น2ว่าสั้น เพิ่นบอกว่า 21 23 27 28 เน้น 28 128 พี่น้องจ๋าชุดเต็มแคปหน้าจอเลยจ้า สำหรับแนวทางของแอดวิษณุเนาะพี่น้องเนาะ คอคนสดคอคนค้นสูตรไม่เห็นมาเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบ่มายายไพ่ก็บ่ได้ลงให้เนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ท่านนี้มื้อนี้เด่น0กับ9เนาะจ้าเพิ่นเน้น90กับ60ว่าซั่นพี่น้องเอาชุดเต็มยายไพ่บ่ได้อ่านให้เนาะค่ะถ้าตัวใดเลขหลายยายไพ่ก็อาจจะบ่อ่านให้เนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ มักตัวใดก็จังจวดจ้าดเนาะค่ะพี่น้อง จังพิจารณาเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าลาวเงินล้านว่าซั่นของอาจารย์ท่านเก่าแต่ว่าเพิ่นตัดตัวเน้นมาให้เนาะพี่น้องเนาะ ตัดตัวเน้นมาให้ว่าซั่นมี 03 07 93 97 พี่น้องชุดเต็ม4โตแคปหน้าจอเลยพี่น้องเนาะ พิจารณาได้เนาะค่ะ ยังอีก2คลิปผุนพี่น้องคลิปนี้แล้วเนาะค่ะเหลือตำไทยและสรุปเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดดาสายรูดว่าสั้นแอดดาสายรูดมื้อนี้บอกว่า วิ่งรูด9เนาะจ้า99 00 90 96 95 และ 65 3 ตัวอยู่ที่ 695 และ 690มื้อนี้เจดาเรามา2ตัวด้วยพี่น้องตะเกาแนวทางเพิ่นจะมาตัวเดียวเนาะค่ะ3ตัวบนเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาคันมากะพิจารณานำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะจวดจาดฟาดเบิ่มนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ คันนั้นเอาแนวทางของผู้ใดมาลงให้ผิดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องยายไผก็ว่าแม่นเบิ่นคักล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางโค้งสุดท้ายว่าซั่นพี่น้องจ้าโค้งสุดท้ายเพิ่นบอกว่า185 1851เนาะจ้า2ตัว51 18 58และ51เนาะพี่น้องเนาะมักกะจวดจาดนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยค่ะ <coughs> ตอนนี้ <coughs> ร้อยเอ็ดน้ำท่วมบักคักเนาะพี่น้องเนาะบ้านยายไพก็ท่วมเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง เพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าแอดใบเขียวเนาะจ้ะเด่น6กับ8ฟัน6ว่าซั่นพี่น้อง แคปหน้าจอถืกมือได้พี่น้อง 15/9/66 เนาะค่ะ พี่น้องจ้าเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้เฮงๆตั้งแต่ตำลาวฮอดตำไทยมื้ออื่นเลยเด้อพี่น้องเด้อ เฮงๆรวยๆปังๆสุขคนสุขหูสุขคนโหลดเนาะจ้ะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะค่ะ อาจารย์กรกาฬสินธุ์บอกว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องมื้อนี้ฟันสองได้ตำลาวเพิ่น เพิ่นบอกว่า 21 24 25 26 27 126สำหรับแนวทางตำลาวอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง เพิ่นบอกว่าของแอดนั่นเนาะจ้ะ แอดนั่นบอกว่างวดนี้เด่น4และ7เนาะค่ะ เน้น45 40 75 70 ชุดเต็มแคปหน้าจอเลยว่าสั่นแถวบ้านยายไผ่น้ำท่วมค่ะค่ะพี่น้องอำเภอหนองพอกนอกเขตเทศบาลเนาะจ้าบ้านยายไผ่เลยพี่น้องน้ำท่วมตอนนี้เนาะค่ะเนาะ เห็นเขาเจ้าว่าน้ำท่วมบักคักเลยตอนนี้เนาะจ้าต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางจับปูนาว่าสั่นพี่น้อง จับปูหน้าเพิ่นไห้มาเพิ่นว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องคะเพิ่นบอกว่า เอามาจับมัดกันอยู่ที่ 73 74 75 83 84 85 93 94 และ95เนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมักแนวทางนำเพิ่นกะพิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยเด้อจ้าพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของลุงนินเนาะค่ะ ลุงนินบอกว่างวดนี้เด่น8ว่าสั่นมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เด่น8ว่าสั่นเนาะจ้า เพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่า เน้นๆพร้อมเด้687เน้น87และ46สำหรับแนวทางลุงนินเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มักตัวใดกระจังจวดจาดฟาดเบิ่มน้ำเพิ่นเลยเนาะค่ะ พยายามหาให้เนาะพี่น้องเนาะทุกสำนักทุกอาจารย์ละจ้ะแต่ว่าเพิ่นบ่มาเฮ็ดจังใดเอาเนาะค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของ แอดไต้ฟ้าเนาะค่ะเนาะตำลาวแอดไต้ฟ้าว่าซั่นแอดไต้ฟ้าเพิ่นบอกว่างวดนี้เด่นอยู่ที่83 86 97 39 69เน้นรูด8กับ9ว่าซั่นพี่น้องเอาพิจารณานำเพิ่นได้เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทาง คนค้อนถมว่าซั่นพี่น้องคนค้อนถมเพิ่นให้ คนทอนถมเพิ่นให้มาเพิ่นว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง เพิ่นบอกว่ามื้อนี้เนาะค่ะเนาะ เลขเด่นเน้น9 <coughs> พี่น้องจ้า91 90 91 83 93 68 98และ96เพิ่นน่าจะเน้นอยู่ที่98กับ96เนาะค่ะ สำหรับแนวทางของ คนค้อนถมว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ ไอคักพี่น้อง จักเป็นอีหยัง ขอโทษหลายๆ เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของน้าอ้วนเนาะค่ะเนาะ น้าอ้วนลาวบอกว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง น้าอ้วนให้มา น้าอ้วนบอกว่าเด่นอยู่ที่ 91 และ 90 01 00 ชุดเต็มแคปหน้าจอ สามตัวอยู่ที่ 091 090 และ 001 เลขสิออกไปจังใดมาจังใดเนาะพี่น้อง มื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ว่าไปตามสูตรเพิ่นค่ะพี่น้องค่ะ บ้านยายไพน้ำท่วมอีหลีพี่น้องเอ้ย บ่เคยท่วมถนนจักเทื่อ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางชุดเต็มลาวว่าซั่น เสือสั่งฟ้าเนาะค่ะ เพิ่นให้มา เพิ่นบอกว่า 65 67 68 15 16 17 และ 18 จวดจ้าดค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดซุปเปอร์แมนเนาะ แอดซุปเปอร์แมนเพิ่นบอกว่าชุดเต็มเพิ่นแคปหน้าจอเลยเนาะจ้า 57 97 57 67 57 99 ว่าซั่นพี่น้อง พิจารณาได้เนาะค่ะ จวดจาดฟาดบึ้มนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ มักตัวใดก็จังจวดนำเพิ่นเนาะค่ะ เลขกำลังขอนเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดบักหำน้อย มาแปลกๆ พี่น้องจ้า มื้อนี้เนาะค่ะเนาะ แอดบักหำน้อยลาวบอกว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง มื้อนี้เด่น 5 และ 1 วิ่งรูดเน้นอยู่ที่ 5 พี่น้องจ้า ชุดเต็มแคปหน้าจอ ชุดเสียวเพิ่นบอกว่า 135 51 และ 35 พี่น้อง ชุดเต็มแคปหน้าจอ สำหรับแนวทางแอดบักหำน้อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับแนวทางของแอดรัชนกเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่างดสองงวด เพิ่นสิลุ้นตำไทยว่าซั่นพี่น้องเพิ่นว่าเนาะ สำหรับแนวทางของแอดรัชนกเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแม่ระยองว่าซั่นพี่น้อง เด่นบนล่าง 3 4 5 เนาะจ้ะ สองตัวบนล่างอยู่ที่ 34 35 36 37 39 41 32 44 45 49 และ 40 มักตัวใดก็พิจารณานำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดหมีเนาะค่ะ แอดหมีบอกว่าจังซี่ล่ะ มื้อนี้ฟันหนึ่งว่าซั่นพี่น้อง ชุดเน้น 11 12 19 29 219 สำหรับแนวทางของแอดหมีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางชุดเต็มลุงนินเนาะค่ะ ลุงนินบอกว่าชุดเต็มเน้น 6 กับ 8 เนาะจ้ะ 6 8 7 3 4 6 2 8 7 สองตัวอยู่ที่ 23 43 46 83 86 87 เบิ้ล 66 ว่าซั่น พิจารณาได้เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทาง เพิ่นบอกว่าตำลาวมื้อนี้ฟัน 4 40 44 49 45 41 43 เนาะจ้ะ สามตัว 340 349 049 และ 480 เนาะค่ะ พิจารณาได้ค่ะพี่น้อง ยายไพพยายามหาเลขให้เนาะพี่น้องเนาะ ตำไทยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางล่างเด่นล่างแอดสมเนาะจ้ะเพิ่นมี 16 17 36 37 56 57 76 77 96 และ 97เนาะพี่น้องเนาะพิจารณาได้ค่ะพี่น้องมักแนวทางอาจารย์ท่านใดเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดพีเนาะค่ะแอด JP เนาะค่ะแอด JP มือนี้เด่น1กับ3เนาะค่ะพี่น้องชุดเต็มเพิ่นแคบหน้าจอเลยเนาะจ้ามี3ตัวและ2ตัวเดี๋ยวยายไพ่อันตะ2ตัวให้เนาะจ้าเพิ่นเน้นที่17และ12 9 97 92 07 02เป็นตัวรอง3ตัวชุดเต็มแคบหน้าจอเลยพี่น้องสำหรับแนวทางของ SJP เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง @KE เด่นบนล่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะเด่นบนล่าง1กับ3สูตรนี่เข้าดีค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางของ @KE เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางร้อยบนร้อยบนคือหลักหน่วยหลักหน่วยล่างเนาะค่ะ เด่น2กับ6ล่อง4กับ9ว่าสั่นพี่น้องสูตรนี้ก็เข้าดีเนาะจ้ะร้อยบน @KE เนาะพี่น้อง โทษที่พี่น้องลูกสาวโทรมาเนาะค่ะเนาะโทษทีค่ะ โทษทีเด้อพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแม่สุรีเนาะค่ะเนาะแม่สุรีบอกว่าสายด่วน แม่สุรีบอกว่ามื้อนี้เด่นที่9 93 94 95และ96 18 97ในใจแม่กะ97ระวังเบิ่น99ว่าซั่นพี่น้องสำหรับแนวทางแม่สุรีเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง มาละค่ะพี่น้องสำหรับผู้ใดรอแนวทางอาจารย์เสน่ห์เนาะค่ะงวดนี้เด่นอยู่ที่3 1 2 6 4 0 4 7 3เนาะค่ะเด่นอยู่ที่3 3อะไรดีว่าสั้นเอาไปฟาดใส่3เพิ่นบ่มีหาเนาะพี่น้องแง่ไพ่ว่าจะเอาไปฟาดใส่หาของอัน เอ็ดบักคำหน่อยเนาะจ้ะเพิ่นบ่มีหาเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง อาจารย์เดชาว่าสั้นพี่น้องเพิ่นบอกว่าตำลาวมื้อนี้3ตัวบนมาเบิ่งค่ะพี่น้องคะ3ตัวบนอยู่ที่7 6 9 7 7 9 7 8 9 8 6 9 8 7 9 8 8 9 2ตัว8 7 9และ8 9จวดจาดฟาดบึ้มข้างล่างวิ่งลูด2 0ว่าซั่นพี่น้องน่าจะเป็นแนวทางล่างเนาะค่ะเนาะ พิจารณาได้0 1หรือ0กับ1น่าจะมี0 5 0 0 6 0 7 0 8 1 6 1 7และ18พิจารณาได้ค่ะพี่น้องมักจังใดกะจังจวดจาดน้ำเพลินเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์เชษฐ์เมืองอุบลพี่น้องอาจารย์เชษฐ์เมืองอุบล เพิ่นเข้าเนาะพี่น้องเนาะ เลขออกอีหยังพี่น้อง 381 อ๋อ เพิ่นเข้าตัวโตดเนาะจ้ะ มาตามต่อจากงวดนี้เพิ่นให้มาเลข 4 ตัวพี่น้องจ๋า แคปหน้าจอสำหรับผู้ใดอยากได้แนวทางอาจารย์เชษฐ์เมืองอุบลเนาะค่ะเนาะ จวดจาดฟาดบึ้มนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ แนวทางอาจารย์ท่านใดยายไพบ่ทันได้ลงให้ก็แสดงว่าเพิ่นบ่ทันได้ลงมาให้เด้อจ้าพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดปูมาแล้วค่ะ ไปต่อยาวๆเลย วิ่งรูดว่าซั่น แอดปูบอกว่า 9 สุดปังเลยงวดนี้ว่าซั่นจ้าพี่น้อง เอาพิจารณาเป็นแนวทาง มื้อนี้รูด 9 มื้อนั้นรูด 1 เนาะจ้า มา 31 เมื่อวันนี้รูด 9 จะ 9 อะไรดีว่าซั่นพี่น้อง เอาพิจารณานำเพิ่นได้ค่ะ สำหรับแนวทางของแอดปูผู้ใดรอนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า พี่น้องมาแล้วชุดวิน ยายไพบอกว่างวดที่แล้ว แถวนี้มักเข้า เข้าอีหลีของเพิ่นเนาะพี่น้อง แถวนี้ชอบเข้าเนาะค่ะ แต่ว่างวดนี้ถ้าให้ยายไพมักเนาะ มักตัวนี้พี่น้อง มัก 59 เนาะจ้ะ 59 59 แล้วก็ 39 คันให้ยายไพมักเนาะพี่น้องเนาะ เอาพิจารณาได้ค่ะพี่น้อง มักกะจวดจาดฟาดเบิ่มนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ อันนี้คือแนวทางของแอดปูเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อว่าซั่นพี่น้อง ชุดมีชุดเต็มและชุดงบน้อยเนาะค่ะ 9 กับ 6 ตัวเดียวกันว่าซั่น 503 5039 ชุดเต็มเน้น 3993 ระวังตีลังกา 6 6336 เนาะพี่น้องเนาะ เอาว่าไปตามสูตรเพิ่นค่ะพี่น้องค่ะ จวดจาดฟาดบึ้มได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ธนศักดิ์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อาจารย์ธนศักดิ์มื้อนี้บอกว่ารูด 3 กับ 8 ถ้าเบิ้ลกับ 33 88 เพิ่นมี 30 32 34 36 38 81 83 85 87 และ 89 สำหรับแนวทางของอาจารย์ธนศักดิ์ อำเภอหนองพอก นอกเขตเทศบาล พี่น้องจ้า น้ำท่วม น้ำท่วมทั้งบ้านยายไพ ในหมู่บ้านยายไพก็ท่วมเนาะพี่นี่เนาะ ยายไพบ่เคยเห็นก็ได้เห็นพี่น้องเอ้ย บ้านผู้ใดน้ำท่วมคอมเมนต์เข้ามาคุยกันแหน่ค่ะพี่น้องคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอันละอ่อนเหนือนะจ้ะ งวดที่แล้วเข้า 38 เนาะจ้ะ งวดนี้พี่น้องจ้าเพิ่นให้มาข้างเทิงเด้อพี่น้อง 06 01 26 21 36 31 56 และ 51 มักตัวใดก็จั่งพิจารณานำเพิ่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางตำลาวบนล่าง งวดแรกยายไพไปพ้อ เห็นเขาเจ้าว่าเข้าดี ก็เลยเอามาลงให้เบิ่ง งวดที่แล้วเข้า 3 ตัว 831 พี่น้อง แคปหน้าจอชุดเต็มเลยพี่น้องคะ แคปหน้าจอเลยจ้า งวดที่แล้วเข้าทั้ง 2 ตัวและ 3 ตัว พี่น้องจ้าลองเบิ่งบนล่างเนาะค่ะเนาะ เห็นเพิ่นดังแฮงพี่น้อง ยายไพก็เลยเอาลองเอามาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะค่ะเนาะ ว่าจั่งใดก็จั่งจวดจาดฟาดบึ้มนำเพิ่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าแนวทางตำลาวซื่อๆ ว่าซั่นพี่น้อง มาเบิ่งว่าเพิ่นให้อีหยัง สองโตพี่น้อง เข้าทั้งเทิงและทั้งล่าง มีสองสูตร เจาะ เพิ่นผิดตัวเจาะ เพิ่นเจาะผิดเด่น มาแค่เด่นว่าซั่นพี่น้อง เอาลองเบิ่งค่ะพี่น้อง มีสองสูตร สูตรนี้สองตัวบ่หลาย 96 97 95 07 06 05 พี่น้อง คันยายไพสิแนะนำ อย่าว่าพี่น้องเด้อ อย่าว่ายายไพเด้อจ้ะ ยายไพอยากแนะนำอยู่ที่ 96 97 และ 95 เป็นหยังวะติ เพราะว่าเพิ่นชนกันกับแนวทางของแอดปูแม่พี่น้อง มักบ่ คันมักนำกะจวดจาด ยายไพแนะนำเป็นแค่แนวทางเนาะค่ะ จวดจาดฟาดบึ้มนำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่ว่างวดที่แล้วแอดปูเพิ่นเน้นอยู่ที่ 1 เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นมาโตดๆ เนาะจ้ะ เอาพิจารณาได้ค่ะพี่น้อง 8831 เนาะจ้ะ งวดที่แล้วเนาะค่ะเนาะ เข้าแต่ตัวนี้ว่าซั่น เพิ่นว่าพิจารณาได้ค่ะพี่น้องเนาะ ยายไพเบิ่งแล้วบ่เนาะ บานจื่อบ่ได้ อ้าว เฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางสูตรนี้เข้าดี งวดที่แล้วก็เข้าเนาะค่ะ แต่บ่ได้เข้าสามตัวเนาะจ้ะ เข้าสองตัว มาดูค่ะ แนวทางของแอดอาจารย์เกษตรนาญาติ หรือว่าหนุ่มราชเทวี โตเน้น 637 687 697 เห็นบ่พี่น้อง 97 เนาะค่ะเนาะ สองตัวอยู่ที่ 26 36 47 และ 46 97 87 และ 37 เป็นตัวรอง เพิ่นเน้น 697 เนาะค่ะเนาะ 637 และ 692 พิจารณาได้ค่ะพี่น้อง จวดจาดฟาดเบิ่ม อันนี้คืออาจารย์เกษตรนายาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้า ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า กะขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า